Wall raised.
เนี่ยไม่ต้องมาเนี่ยปิดแม่งเลย เก็บอยู่ สวย ตัดช็อตไป
Here. Here.
อยู่ในนี้แหละ
Here.
One enemy remaining.
สวยเลย
Flawless.
Forest <laughs> ไม่ทำอะไรเลย แอสซิสไปหนึ่ง
Stay on their trail.
โอเคพอเราเป็นฝ่าย ชนะเราก็ไม่ต้องซื้อปืนฮะ ปืนพกหนึ่งเดียวพอ save ตังค์เพราะเหลือ900ไป <laughs> อีกอยู่ดีอะไม่ให้มา คือตรงนี้จะไม่ให้เขาเล่นเลยเพราะว่าตรงนี้มันเป็นทางเชื่อม
Wall raised.
ไม่ให้เล่น
Right here.
มีปะล่ะ เพื่อให้แล้วนะ มีไหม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 ที่ไหนไม่รู้นะ ไม่เห็นเลยอ่ะโอ้โหเรียบร้อย กำลังไปกำลังไปกำลังไป ดีคุณโดทุกคนด้วยนะครับ
Taken out.
Healing you.
ไปเอาไป โอ้นี่ทีมโหดเกินอ่ะโอ้ยผมฮิวผิดคนว่ะ นี่ไม่มีไม่มีไม่มี รอก่อนนะไม่มีฮิว not heal not have มาเดี๋ยว ขึ้นมาก็โดนแล้วเนี่ยโป้งหัวเลย มีหัวเขาก็หัวผมนะ ไม่อยู่ CT หรอเฮ้ย
30 seconds left.
ไม่เอาไม่เสี่ยง เอาอ้อมหลัง
One enemy remaining. 10 seconds left.
ไหนแล้ววะ หาไม่เจอ เดี๋ยวได้ปืนละ มาเว้ย
Barrier created.
Cypher removed.
สวยงามมาแล้วมาช่วยแล้ว ช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
Three down.
ไป3แล้วเพื่อนถ้าเก็บอีก2ก็เอ็ดแล้วนั่น
One enemy remaining.
โอ้เกือบเอ็ดเก็บไป4ตัวเกือบเอ็ด โอ้เกือบเอ็ด
Keep taking this seriously,
ขอดตัว เดียว
even if they aren't.
มันจะเก็บเอ็ดโชว์เท่าไหร่ โอ้โหเก็บไป4ขาดตัวเดียว โอ้นี่ทีมดีมาก อันนี้คือทีมดีมากๆ วัน AFK โอ้ยเกือบได้เอ็ด
Barrier created.
เดี๋ยวช่องแม่งไว้แค่เนี้ย โผล่มาโดนแน่ เฮ้ยทำไมมันมีเอคนเดียววะ โอ้โดนแล้วเพื่อน
Spy Plan B.
มันยังไม่แพนไม่ใช่เหรอ Spike on B อ๋อ spike on บอก plant ตกใจ AFK หมดเลยเหรอ3ตัวไม่เชื่อหรอก นี่แน่ ไปแล้ว เกือบได้เอ็ดละโมเกมเมื่อกี้โอ้โหได้คลิปเลยนะได้เอ็ดไปเดี๋ยวโหสุดยอด เรียกว่าพีคไฟพีคไฟ เออเสียดายว่ะ AFK หมดเลยเหรอ
30 seconds left.
อยู่ไม่ได้อะอยู่ไกลเกิน
For you.
ไปเลย ไปปะ ยังไงก็เวลาหมดแล้ว
10 seconds left.
One enemy remaining.
นี่ไง
This is why we are a team.
เปลี่ยนปืนไปฐานที่ไหนเหรอ AFK เหรอ เอาทีมดีกันดีกัน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ไปทำอะไรมาเลือดรถ
Spike planted.
โอ้โห เอ
รีโหลด
ไม่มีใครดูเลย อยู่ในนี้หมด เฮ้ย ไม่ตาย โอ้โห 4-4
Taken down.
One enemy remaining. Last player standing.
รันเถอะ จริง
ขออนุญาตเซฟ
อ่า ตามสบายเลยครับ
เซฟไม่ทัน
I need this. I need this. I need this.
Here. Your duty is not over.
Thank you.
น่าจะไปเอแล้ว
ดูอยู่ดูอยู่
พอระบายน้ำเต็มเลย
One enemy remaining.
Barrier created.
Joke's over! You're dead!
Fire in the hole!
หายแล้วแม่งอัลติเมทเยอะอีก
Headshot. Here.
สวย
One enemy remaining.
I survived much worse than you. Why are they so determined to die?
ไปเกิน อย่างเงี้ย ไปเกิน เหมือนเดิม ไม่มีใครมาปิดแม่ง เป็นช็อต
I will kill you, Omen.
I will kill you Omen.
Wall raised.
ไปแล้ว ตายหมด ต้องถามเลยว่าบีจะโดนไหม
Spike planted.
Here.
Last player standing.
Enemy removed. Stand down.
Heaven เด้อระวัง
You will not kill my allies! Three down.
ไม่ไหว save ดีกว่า
Barrier created.
โอ้ A2 A2 ปิด
I see the spike.
Last player standing. 30 seconds left. Spike planted.
ไม่ไหว ตายอยู่3ตัว ข้ามันสโมกแบม ไม่เอาไม่กดดันเพื่อนอันนี้คนใดด้วยกันไม่กดดันเขาแล้วกัน
Enemy down.
One enemy remaining.
ตัวหนึ่ง ต้องรีบไม่ต้องรีบใช่สบาย หลัง
Defuse. Defuse. AFK.
I'm sorry. I'm the
There they are.
Here.
Joke's over! You're dead!
Here. Here. Enemy down.
One enemy remaining.
Your duty is not over.
They should have.
ทุบแม่งไปงั้นแหละไม่มีอะไรหรอก
Mine.
Last round in the half.
Halftime. Don't save a thing.
Anyone need anything?
มีตังค์เยอะอะ <laughs> ตังค์อย่างเยอะ เอาอะไร เอาไป เอาไปเถอะ มันไม่ได้ใช้ตังค์แล้ว ไหนวะเนี่ย เดี๋ยว ไปเอก็ได้
One enemy remaining.
Here.
Go, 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 go. Hey.
30 seconds left.
There they are.
เลยเพื่อนกดมัน
Death is cold.
แม่งเอ้ย
โคตรเท่อะ
Enemy spotted.
Rest.
โอ้ทางปิดทางปิด
Rotate now. Rotate now.
ระวังมันดักทาง
For you.
One enemy remaining.
อย่าสงครามโลกชัด
ลุย
Human or not, that omen can be killed.
Going
ๆโอเค โอวีเอโอเค ไปซื้อปืนด้วยกูอ่ะ เออมา โอ้สนุกนะจริงๆมีคนเล่นด้วยนะครับ มีคนไทยเล่นด้วยนี่สนุกนะ
แป้ง
แค่นั้น
เฮ้ย
You can pan.
Spike planted.
I see the bomb.
Here. Here.
Healing you. Can I get a drop? Can I get a drop? Thanks.
<laughs> ขอแพงจังวะ ขอแพงอ่ะซื้อให้ไม่ได้ไม่ไหว เฮ้ยโหดนะเนี่ย เปลี่ยนตัวธรรมดา
Shut that Phoenix up.
ขโมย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  โมแล้วไปเลยไปเลย แพ้
แพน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 
แรกแรกแรก
โอเมน you can แพน
ผมเอง เฮ้ย
<laughs> จะฆ่าอย่างเดียวเลยเว้ย <laughs> เย้
มันใจนักเลง
you can แพน
Spike planted.
Wall raised. For you.
เลือดก็ไม่หมดนะทำไมอ่ะเลือดไม่ได้โลอ่ะทำไมต้องเอาเลือด
Here.
โดนแล้วตัวเนี้ยโดนแล้ว
One enemy remaining.
โดนแน่โดนแน่ เราแถมเราแถม
ลุยลุยลุยไล่ล่าไล่ล่าไล่ล่า
เดินไปจ้าเอเลย
<laughs> ตายเฉยเลย
Match point.
อุ้ยชนะด่านนี้ครั้งแรก เว้ย
Party's over. Let's show them out.
ไม่เคยชนะด่านนี้เลย ไม่เคยชนะด่านนี้เลย
Bye.
แอนบายโอ้มีแค่ใส่อีกไม่เอง
ที่จริงเราก็อยู่แรง กับโกแล้วล่ะแต่มันเจอโปรทุกแมปเลยอะ
พวกแฮกปะ
เออพวกโปรแฮกเยอะมาก
เออนั่นแหละเราก็เจอมา
ไปเลยอะ
Here.
ทำไม เข้าหัว
Spotted.
Open up the sky!
Carrier is dead.
Last player standing.
โอ้โห อย่างนี้ก็ไม่ไหวนะหนักขนาด เอาหน่อยเอาหน่อยแมตช์ท้ายแล้ว
Usher them towards their eternal rest.
Going B. Going B. Going B.
โอเคโอเค
Going B. Going B.
เออ โอ้มันเล่นกันสองคนฝั่งนู้น
ยอมใจ
ทำไมชอบออกกันมาไม่เข้าใจ
What the hell just happened with that? There's only two players.
Wall raised.
โอ้โห แม่งกาดยิงยับเลย
One enemy remaining. Attackers win.
เอ้ย เหี้ยจังหวะนั้นละ กาดยิงยับเลย
โอเคครับ ฝากทุกท่านกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ กด Subscribe หรือกดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ